อ่ะ ในที่สุดผมก็ได้แล้วครับ เอ เค หนึ่งเจ็ด ลาวา แบ็กมา ลาวาเฮียรู้แล้วน่าจะแบ็กมานะครับ มา ในสุดก็ได้แล้วได้วันนี้แล้วด้วยนะฮะได้ตอนเช้าผมเข้ามาเล่นแล้ว มันได้กล่องไงผมก็เลยได้เลยนะครับได้มาสี่อันโทสี่โทเค็น ซึ่ง ผมลองไปเล่นมาแล้วนะ ตอนที่มันแต่งตัวตัวตัวปืนอะตัวเกมอะมันจะแต่งมาให้ใช่ปะ skin ปืนนี้อ่านี่ของที่มันแต่งมาให้อะคือแค่นี้เลย มันแต่งซิ่งเลยนะ อันนี้เห็นไหมซูมเร็วมาก แต่ผมมีอีกเซตหนึ่งที่ผมแต่งไว้เป็นโหลดเอาทดลองซึ่งมันเกมนี้ในโหมดนี้ในห้องซ้อมมันไม่มีนะครับ ก็เลยเดี๋ยว จะ เดี๋ยวจะเล่นให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไง skin ถือว่าใช้ได้นะสวยมาก ผมลองเอาไปใส่ลาวามาด้วยนะเนี่ยไอ้ skin ลาวาแบ็กมานะครับ ดู skin เป็นลายพรางลาวาครับเออผมเอาไปใส่มาก็ถือว่าสวยใช้ได้นะ ผมว่านะ ก็ เราไปเล่นกันใน multiplayer กันเลยแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใน โหมดนั้นเลยนะก็ เดี๋ยวก่อนอ่ะเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอกันไปเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเคตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้ด่านที่ผมใช้คือเป็นด่านปั๊มน้ำมันนะฮะ ด่านนี้เป็นด่านที่ผมเล่นมากโอเคเดี๋ยวผมจะเล่นสองตานะคือ สองตาคือตานี้จะใช้เป็นปืนตัวเซตที่ผมแต่งเองนะส่วน magazine ก็ใช้ของมัน อันนี้คืออีกเซตหนึ่งที่ผมไปแต่งมานะแต่งให้มันนิ่งเห็นไหมซูมช้าเลยอีกเซตหนึ่งเซตโหลดทดลอง มา ไป เหมือนเดิมก็ไม่รู้จะมีคลิปผมก็เพิ่งนึกได้ว่าเอ้ยเราได้ skin นี้มานี่ว่า ในของแต่งนะผมส่งถ่ายไว้ ให้ท้ายคลิปแล้วกันเนาะปืนนี้มันแต่งง่ายแล้ว เอ เค หนึ่งเจ็ดเนี่ย ปืนดีตลอดกาลผมพูดเลย skin ดีนะสวยมากผมพูดเลย skin ระดับ mythic ไม่แต่ไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไร น่าจะ mythic นะ ถ้าเสียงหายถ้าเสียงในเกมมันจะแปลกๆแต่ก็ขออภัยนะผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไร แต่ในอนาคตอาจจะ ปืนใหม่ของมันเนี่ยให้ดูทุกคนดูไปแล้วนะ เอ่อ เอส โอ สิบสี่ เออ เอ็ม สิบสี่ อุ้ย ผมเอากองกระสุนมานะ กระสุนมันจะได้เยอะ คือ เอ เค หนึ่งเจ็ดของผมมันยังเลเวลไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่นะก็เลย วิ
You've taken the lead.
สวยใช้ได้นะตัวเนี้ยดูดิ เพื่อนที่มึงใช้ skin กูหรือเปล่า
Contact with enemy.
เฮ้ยเราให้เขาใช้ไปแล้วกัน โอเค เดี๋ยวแบ่ง skin ให้กันแล้วกันแล้วกัน เราจะเล่นอีกตาหนึ่งก็คือ เป็น skin เอ่อ loadout loadout สี่หรือห้าวะเออ loadout ห้าที่ตัวตัวเกมตัวปืนมันแต่งมาให้นะ ผมขอลองใช้นี่ก่อน แต่งเอง เดี๋ยวของแต่งจะใส่ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันนะ ของปืนเซตเอ่อ loadout ทดลองตาแรก จริงๆก็อยากเล่นเป็นครับเล่นนะแต่ว่าขี้เกียจ ขี้เกียจไม่ได้หรอก
Tango down!
ตั้งแต่มีโปรแกรมอัดใหม่รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลยนะ
Objective almost complete.
หลายคนถามมานะครับว่าผมได้เล่น Delta Force อยู่ไหมก็เล่นอยู่ครับ ก็เพิ่งเล่นไปเมื่อกี้ มันจบ สวยชนะ คลิปนี้น่าจะไม่ยาวมากผมแบกเช่นเคยไอ้สัตว์ โอเคเพื่อไม่การไม่เสียเวลาเราเราเริ่มเราเราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ อ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ตาที่สองแล้วนะครับ ด่านนี้เป็นด่านเออตำนานหลายคนน่าจะรู้กันนะด่านเลยอ่ะผมว่า ตอนนี้ผมจะใช้เซตที่ปืนแต่งมาให้นะ ตัวปืนแต่งมาเอออะไรนะ เออตัวเกมแต่งตัวปืนเนี้ยเออเป็นของแต่งที่เขาทำมาให้ ชิวจัดอะ เสียงเพลงอะไรก่อน จะรีบยิงไหม ชิวจัด หันมาหลังดิ ไม่รู้มันรู้หรือเปล่านะ หันมาหลังสิจ๊ะ หันมาหลังสิจ๊ะ
Heads up. Enemy U A V spotted.
ตัวเซตปืนตัวตัวเซตนี้ของโมเขาแต่งมาแบบว่า ผิวอะผิวแบบผิวเหี้ยๆเลยอะ ผิวมากอะทุกคนดูดิ คือมันเหมือนเขาแต่งซิ่งอะเข้าใจปะผมก็ไม่รู้ว่าเขาแต่งไง มาดูของแต่ง หายจะเป็น คลิปอาจจะคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยยาวมากเพราะผม ไม่มีคลิปจะลง สั้นๆสั้น เราอัดไม่ได้ยาวมากแต่อาจจะยาวขึ้นนิดหน่อยเพราะผมพูด
Stealth chopper on standby.
อยากให้ดูของแต่ง ในจุดแมกกาซีนจะหมดแล้วเฮีย โอเคเดี๋ยวเราเอาไอ้นี่ลงมากันเนาะ
Predator missile inbound.
ลงผิดอีกเลย นี่ใช่ไหม
Friendly stealth chopper inbound.
โอเค จริงหอของใส่สกินมาแต่มันไม่ขึ้นมันมันบักเพราะอะไรก็ไม่รู้ นี่อะไรวะ มันเป็นคนยิงกูตรงนี้ยังไง
Hostile Predator missile inbound. We've taken the lead.
เสื่อมแล้ว มันผิวจัดแบบมันผิวมันผิวมากทุกคน ผมงงแบบผมได้มาแรกๆคือไม่โคตรผิวชิบหายละ คือไม่โคตรผิวอ่ะ ปืนปืนอะไร โอ้โห ปืนนี้โหดอยู่แล้วนะ วี พี แต่ไม่เหมือนกันนะบอกไว้ก่อน อุ้ยมาจากไหนวะเนี่ย ผมไม่สามารถเปลี่ยนปืนได้เพราะผม ทำ challenge อยู่โอเคเรียบร้อย จะหอกก็ได้อยู่
We've taken the lead.
ข้าม
Enemy U A V spotted.
เฮ้ยเหี้ยโอ้ยมาจากไหนวะเนี่ย เหี้ยนะ ปืนผม คือผมก็ว่าถ้าเขาใช้ ปืนผมคุณคิดไว้เลยนะว่า
Friendly orbital laser deployed.
นี่กูโดนอะไร มา โอ้โห ไม่มีไม่มีกระสุนให้นะบอกไปก่อน อืม อุ้ยกูว่าละ ไม่ได้หรอกอะไร
Care package inbound.
ขอแอบมา มันปืนหนีโอ้โหเกลียดปืนนี้มาก
Lost the lead. Be advised, hostile Predator missile inbound.
เฮ้ยไม่โดนตรงไหนวะ คืออะไร
Hawk N three is ready.
ตายเฉย โอ้ยกูอยากจะเปิดไม่ได้เป็นภาษาภาษาสเปนมากเลยว่า ใครมึงใช้ปืนดิไอ้
Hostile Predator missile inbound.
ปืนมันไม่ได้เรื่อง ไม่ใช่ปืนที่แม่งใช้อะกาก คุณคุณคิดไปเลยว่าแม่งใช้ปืนนี่คือตัวมันกากนะฮะคุณคิดไปเลยผมพูดเลยนะ ใครจะใช้ปืนไอ้ปืนที่มันใส่อยู่ไอ้ตัวละครสี่ร้อยเลเวลสี่ร้อยเออนั่นแหละไอ้เมื่อกี้นะ ใช้ปืนกูเลยละ เห็นไหมเนี่ยมันกากครับไอ้เหี้ยเนี่ย ผมไม่ได้ด่าไม่ได้จะดูถูกนะมันใช้ปืนโกงๆอ่ะไอ้เหี้ย ผมไม่เนี่ยผมใช้ปืนที่ ดิเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมดูดูดูมัน คุณดูคุณดูเลย ดูปืนมันดูดิ มึงกากเกินนะไอ้เหี้ยมึงเลยว่าตั้งสี่ร้อยเลเวลเยอะกว่ากูด้วยซ้ำมึงกากเกินไปแล้วไอ้คนที่เลเวลมันแบบสี่ร้อยเท่ามึงนี่ ยังไม่ใช้ปืนเนี่ย ผมมันชื่อแล้วปืนที่อะไรไม่รู้ อาจจำใส่สมองเลยว่าอย่าใช้ปืนโกงนะคุณจะแพ้ คุณใช้ปืนนี้ดีกว่า อะไรวะเนี่ย ไอ้นี่ผมยังพอว่านะผมก็ใช้ เนี่ย อ่ะพูดของแต่งไอ้เรื่องนั้นช่างแม่งก่อน ของแต่งปืนนี้ ผมแต่งเองเลยดูเป็น magazine magazine ของมันอยู่แล้วมันใส่สี่แปดนั้นมาให้ เก็บเสียงผมใช้เป็นเออเก็บเสียงอันนี้นะฮะดูอ่านชื่อ จริงๆอะเก็บเสียงที่เขาให้มาคือนี้แต่มันไม่บวกมันไม่บวกเหี้ยเลยผมก็เลยใช้นี้ก็ได้วะ อันนี้ที่ผมใช้เพราะว่ามันบวกเอ่อ อ่าอ่านเอาแล้วกันนะ มุมซ้ายข้างล่างใช่ผมใช้เป็นตัวนี้นะเก็บเสียงบวกมันมันบวกเก็บเสียงแล้วก็บวกยี่สิบห้า ระยะ damage ยี่สิบห้ายี่ บวกยี่สิบห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์นี้ระยะ damage นะครับ ลำกล้องปืนผมใช้เป็นอันนี้ความแม่นยำ อันนี้ โอ ดับเบิลยู ซี นะเพราะว่าผมอันอื่นผมไม่อยากใช้ผมใช้นี่แหละ แต่อันอื่นมันจะดีกว่า มาบวกความแม่นยำแรงยิงระยะ damage ใช่มันบวกระยะ damage ลำกล้องเอ้ยไม่ใช่กิ๊บมือผมใช้เป็นตัวนี้นะครับ แรงดีดเพิ่มผมใช้เป็นตัวนี้จริงๆทุกคนเลยใช้ตัวไหนก็ได้ แต่แนะนำอ่ะให้ใช้ตัวนี้ อย่างไม่ก็ตัวนี้ นี่อ่ะสองตัวนี้ เดี๋ยวให้นำนะ อันนี้ก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้ใช้อันนี้มากกว่าเออ magazine สี่สิบแปดนัดไปเลยนะฮะ เอ่อส่วนพันท้ายผมใช้เป็นตัวนี้นะฮะ อาร์ ที ซี นะครับ มันบวกความแม่นยำเมื่อแรงยิงแล้วก็ตัวกระตุกผมไม่ได้จะตัวกระตุกนะแต่มันน่าจะมันเหมือนมันนิ่งขึ้นอ่ะเออ คุณสังเกตดูว่ามันเล็งช้าขึ้นเล็งช้าเห็นปะ มันมันมันเพิ่มมันเพิ่มมาความคล่องตัวเหลือยี่สิบก็ผมช่างแม่งความคล่องตัวครับว่าผมมีหอก ใช่มันไม่เร็วอยู่แล้วแล้วคำถามคือผมใส่ skin แล้ว skin มันไม่ขึ้น เกมกากไอ้เหี้ย ถือว่าเป็น skin เอ่ออ่าผมได้หมดแล้ว เหลือแค่ลูกซองนี่ผมยังไม่ได้ลูกซองเอ่อเนี่ยไตเกอร์เหี้ยไม่รู้อ่านมาอะไรไม่รู้ ลูกซองนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะถ้าได้ก็ไม่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะผมก็ไม่มีลูกซองที่อยากเล่นอยู่แล้ว ถ้าได้ก็ดีสะสม skin ไว้ เออ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรมากแล้วแหละ มารีวิวปืน skin เอ่อ แล้วนะก่อนที่จะ ผม ทำอะไรวะ มาดูปืนยังไง โอเคก็ช่างแม่ง <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ ก็ส่วนระดับความอัพของปืนก็จะประมาณนี้เลยนะเวลาใครที่อยากอัพแต่ผมไม่อัพเพราะผมไม่มีผมไม่มีของผมขี้เกียจด้วย โอเคคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามเอาแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่ครับ